ง่ายๆเราก็เสริมแผ่นไปใช่ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใส่เข้าไปเลย
อืม
ใช่ไหมใส่เข้าไปก็เจาะรูนิดนึงนะไม่ต้องเจาะรูก็ไปใส่เสร็จทีนี้แผ่นนี้มันจะมี2แบบคือแผ่นที่ขายสำเร็จรูปหรือแผ่นที่ทำเขาเรียก
ค่ะ
customize คือทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มาก่อน
ค่ะ
สำเร็จรูปก็คือเรากลัวว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะวางไม่แนบไง
อืม
ถูกไหมมันแค่ไม่แนบ
ค่ะ
แต่นี้ถ้าทำแบบว่าไปทำ customize คือ customize คือการปรับแต่งเฉพาะบุคคลเขาไปทำ CT มาก่อน CT ปั๊บแล้วก็จะไปแปลงไฟล์แล้วก็จะทำแผ่นนี้ขึ้นมาทำจำลองกะโหลกเราขึ้นมาว่าความหนาความนูนของคนนี้เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะทำไอ้ตัวเนี้ยให้มันแนบกับตัวนี้
พอดีเลย
ให้พอดีกับความข้างล่างนะให้มันแนบพอดี
ค่ะ
ส่วนข้างบนนี่เป็นทรงมาตรฐานของเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร
อ๋อ
แค่มันแนบกว่าแนบ
น่ากว่า
ดีแต่รู้อาจจะเป็นรอยกระเดิบอะไรพวกนี้ใช่ไหมสมมติว่าอย่างเงี้ยสมมติวางเงี้ยอาจจะไม่พอดี
อืม ค่ะ มันไม่พอดี มันเป็นขอบ
นะ แต่มันก็โอเคนูนขึ้นแหละแต่มันไม่ค่อยพอดีมันวางไม่ค่อยแนบ
อือฮึ
พอทำ customize มันแนบดีกว่าสมมตินะมันแนบดีกว่าอย่างเงี้ยมันก็แนบดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้มันก็แต่ก็มีปัญหาหนึ่งคือว่าปัญหาเราพูดถึง customize เลยแบบ CT แล้วกันนะทำไมมันดีไม่ดีมันก็ง่ายดีแต่ทีนี้มันมีปัญหาอยู่2อย่างหนึ่งถ้าเราปัญหาของตัวซิลิโคนเองที่เราเรียกว่า plate นะมันไม่ใช่เพจนะคือมันเป็นซิลิโคนเวลา
ค่ะ ค่ะ
plate เนี่ยหมอเราพูดกันคือเป็นตัวเหล็กยึดกระดูกแต่พวกนี้เขาพูดกันเรื่องเพจจนกลายเป็นธรรมดาแล้วเพจคืองง
อ๋อ คนก็เข้าใจว่าเพจคืออันนี้แหละเพจ
คือจริงไม่ใช่เพจนี่
ค่ะ
เพจมันเหมือนมันมองเหมือนแข็งอ่ะ
คือ เพจคือต้องเป็นเหล็กยึด
อืม
อืมใช่เป็น
ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสกรูต้องมีสกรูยึดเพจจะมี mini plate micro plate อะไรเงี้ยมีแต่หมดที่หมอก็ใช้กันนะแล้วก็ต้องยึดสกรูแต่ไอ้พวกนี้ไม่ใช่เพจเป็นแผ่นซิลิโคน
ค่ะ
นะเป็นซิลิโคนชีทแล้วแต่แบบนะแต่เขายึดเรียกว่าเพจกันจนโอเคเรียกก็เรียกไปตามนั้นทีนี้ปัญหาของซิลิโคนแผ่นคือว่าตัวมันเองเนี่ยมันมีเขาเรียก pressure effect คือมันกดกระดูกเรา
อ๋อ
มันจะกดทำให้กระดูกเราเป็นร่อง
ค่ะ
เวลาเราถอดมาเนี่ยมันจะเป็นร่องหมดเลย
อ๋อ
กระโหลกหนาแค่นี้นะแต่มันเป็นร่องลงไปเยอะยิ่งนูนยิ่งกดเป็นร่อง
เพราะมันน้ำหนักมัน
แรงกดเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่ามันเหมือนสมมุติว่าเรายืนบนพื้นที่พะเยอะพะย่างสมมติว่าเรายืนอ่ะเราขึ้นสูงเนี้ยแต่ความจริงมันก็กดพื้นลงไปด้วย
ค่ะ
ถ้าพื้นแข็งโป๊กไม่เป็นไรแต่ถ้าพื้นมันโยกย่ำมันก็จะบุ๋มเข้าไปด้วย
อืม ค่ะ
มันก็ได้ทั้งบนแต่ว่าขนาดมันก็เสียพื้นที่ในลงล่างทีนี้แรกๆไม่เป็นแต่ตัวเนี้ยมันจะกดจนกระดูกบางลงบางลง
จมลงเรื่อย
จมลงไป ถึงจะจมลงไปนั้นเวลาเราคือปัญหาว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาแก้เนี่ยเวลาเราถอดปั๊บจะเห็นเป็นหลุมหมดเลยมีรูปเยอะแยะไปหมดเลยมีเยอะมากให้ดูกันเป็นร่องหมดเลยแล้วกระดูกก็จะบางลงกระโหลกจะบางลงแต่คนที่เขาเสริมพวกนี้เขาไม่เคยเปิดดูไง
ๆค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้เราแก้เยอะเราเปิดเลยเห็นอย่างนี้
แต่บางคนก็พอไปเอาออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปใส่อันนี้ แล้วไม่เรียบ มันเป็นเพราะอะไรคะคุณหมอ
เดี๋ยวคนละประเด็น
ค่ะ
เอาสมมติว่าเราพูดถึงว่าอันนี้ก่อนถ้าเราถอดออกไอ้ตัวนี้มีเขาเรียกมี pressure effect คือทำให้ตัวกระดูกอ่ะมี bone erosion คือ bone เนี่ยบางลงหนึ่ง
อืม
นะอันนั้นคือเราก็ไม่ค่อยอยากได้นะพูดถึงนะ
ค่ะ
ถอดออกกระโหลกตรงนี้มันบางลงเพราะมันถูกกด
อืม
ยิ่งคุณสูงหนาเท่าไหร่ยิ่งบางเท่านั้นเพราะว่า
ค่ะ
มันเหมือนกับหนังเราอะมัน
แรงกดทับ
รัดเข้าไป
ก็รัดเข้าไปอยู่ดีนะแต่ว่าอันนี้ปัญหานี้คนจะไม่รู้
<chuckles>
เพราะหมอที่ผ่าตัดก็จะไม่รู้
ค่ะ อืม
เพราะเขาไม่เคยเปิดดู
อืม
ค่ะ
แต่เวลาเราแก้เราเปิดทุกทีแล้วก็เห็นว่ามันเป็นหลุมหมดเลย
เหมือนเขาใส่เขาก็ม้วนเข้าไป
มาใส่ก็เจาะรูก็ม้วนเข้าไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะแล้วแต่ม้วน
เขาก็เลยไม่เห็นว่า
ยังไงเพราะว่าเขาไม่เคยเปิดดูไงแค่นั้นเองมันหมอที่จะรู้เรื่องนี้ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นอกจากที่หมอที่เปิดบ่อยๆนะเล่าฟัง สองคือว่าไอ้ตัวแผ่นเนี่ย สมมติว่าเราใส่มันมีความหนาของมัน
ค่ะ
4 6 8 9พวกนี้นะความหนาตรงเนี้ย ความหนาของแผ่นที่ทำเนี่ย ถ้าเราใส่ customize แล้วบางๆก็พอได้อยู่แต่ถ้าพอหนาปั๊บเนี่ยที่เห็นชัดอ่ะมันจะไม่ได้เพราะว่าทรงด้านบนอ่ะ
อืม ขอบ
ไม่ใช่คือมันไม่มีขอบตรงเฉพาะตรงนี้แต่ว่าตัว
ค่ะ
curve อ่ะมัน จะมากระโดดตรงนี้หมดเลย มันจะมากระโดดมันทรงมันไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ค่อยๆลาดไป
อืม กระจุก
มันจะมาเห็นตรงนี้นูนเป็นขอบทั้งที่ไม่ใช่ขอบตรงนี้นะแต่ขอบตรงนี้
อ๋อ
นี่ผมเคยถามที่แลบเขาแต่ก่อนเราก็ทำเยอะก็ถามว่าเอ๊ะตรงนี้คุณต้องปรับทรงให้มันดีกว่านี้สิไม่ใช่เป็นลูกเงี้ย
แล้วก็กระโดดเลย
มันกระโดดขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้เพราะมาตรฐานเขาต้องข้างบนเป็นอย่างนี้เขาแค่ทำข้างล่างแนบเฉย
อ๋อ
แล้วก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้าคนที่เสริมเกิน4 มิลขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มันจะเห็นตรงนี้ แล้วสุดท้ายก็ต้องมาถอดออกเพราะว่าเอาก็ในบอกไม่มีขอบไงมันไม่ใช่ขอบตรงนี้แต่มันขอบตรงนี้
อ๋อ ขอบตรงนี้ทีนี้ชัดัเลย
ม นเห็นชัดว่ามันนูนยิ่งเบอร์ยิ่ง7 8 มิล9 มิลนี่นูนเล็กๆอาจจะไม่ชัด
ค่ะ
แต่นั้นมันก็มีข้อเสียอยู่2อย่างใช่ไหมหนึ่งคือ pressure effect เป็นกระดูกสองคือถ้าหนาเห็นขอบแต่ไม่ใช่ขอบนี้นะขอบตรงนี้แต่คนยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะเนี่ยหมอเหลาไม่ได้เลยมัน เราก็ถามแลบว่าคุณน่ะจริงๆต้องปรับตรงนี้ให้ลงดิน
ให้เลียด
ให้มันค่อยๆลาดไม่ใช่มาถึงกระโดดนี้
ค่ะ
เขาบอกไม่ได้เพราะพิมพ์มันเป็นอย่างนั้นก็จะมีพิมพ์มาตรฐานนี่ที่เกาหลีนี่ทำอย่างเงี้ยเนี่ยแผ่นนี้ของจริงที่ถอดมา
อืม
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องว่ามีอย่างอื่นอีกไหมก็คือที่อย่างอื่นก็พูด ฉีดทั้งหลายฉีดโน่นฉีดนี่เข้าไปนะครับไม่พูดถึงนะฉีดก็คือไขมันอะถ้าโอเคปลอดภัยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือมันไม่แน่นอน
ค่ะ มันเป็นพังผืดได้ไหมคะไขมัน
ความอยู่มันไม่แน่นอน ได้ทีนี้มันก็แล้วแต่ ฉีดมันก็มีความหมายไขมันนาโนบ้าง micro fat บ้างอะไรแล้วแต่
อืมอืม
อ๋อแล้วแต่ปั่น
แล้วก็มีความยุบตัวไม่แน่นอน
ค่ะ
ติดไม่แน่นอนหลักๆก็ไขมันฉีดเข้าไปครั้งติดสัก 30-50% เยอะสุดแล้วส่วนใหญ่ก็
ใช่
30% มาตรฐานนะ แต่ว่าปัญหาเวลายุบเนี่ยบางทีมันยุบไม่เสมอกัน
ไม่เท่ากัน
มันทำให้มันเลยไม่แน่นอนนี่คือข้อเสียไขมันนะ
ค่ะ
ยุบก็ยุบเยอะไม่แน่นอนติดก็บางทีก็ บางจุดสลายไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่มันก็อย่างเงี้ยนี่ไขมันนะ ทีนี้มาอื่นก็ไม่อย่างอื่นก็เป็นเรื่องของผงที่ใส่โบนซีเมนต์คือ
โบน
มันเป็นผงกระดูกเทียมที่เขาเอาไว้
มีสอง
ซ่อมกระดูกเป็นผงนะ
ค่ะ
ใส่น้ำยาเคมีเข้าไปเวลากระดูกหักเล็กๆแหละที่เป็นจุดเล็กๆนะเขาจะใช้พวกนี้ซ่อมหมอกระดูกก็ใช้อยู่
ค่ะ
มันพอผสมน้ำยาปั๊บมันก็จะสัก 3-4 นาทีถึง5 นาทีแข็งโป๊กเลยเหมือนกระดูกจริงเลยนี่คือของจริงนี่ กระดูกจริงๆมันเหมือนกระดูกกระโหลกเราเลยแข็งกว่ากระโหลกเลย
ค่ะ คือโขกกำแพงได้
แข็งมาก
คือกำแพงยุบ <chuckles>
เนี่ยที่เราเห็นนะ
นี่นะคะ
ทีนี้ข้อดีของโบนซีเมนต์คือว่า มันเขาเรียกว่า biocompatible คือว่า bio คือร่างกายเข้ากับร่างกายดี ไม่มีปัญหาใด
อ๋อไม่ยุบ
ไม่ยุบไม่ยุ่งกับอะไรที่ร่างกายมันทนดี มันไม่เหมือนแผ่นพวกนี้
ค่ะ
มันดีกว่าในแง่เข้ากับร่างกายนะทุกอย่างเพราะมันใช้เสริมกระดูกจริงๆของเราเลย มันเป็นซ่อมกระดูกเรา แต่เราเอามาทำเสริมสวยมันยาก
อืม
ยากมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าปักหนึ่งมันแข็งตัวเหมือนเราเทปูนอะ แต่เราจะต้องเกลี่ยปูนให้เรียบทั้งหมดเนี่ยในเวลารวดเร็วมันยาก
อืม
ใช่ไหมเหมือนหนูเทปูนสักที่แล้วทำไงให้มันเรียบอ่ะมันยาก ทีนี้ไอ้หน้าผากหนังเราบางเงี้ยยิ่งเราเลาะสารหนังยิ่งบาง เราทำไงให้มันไอ้แนบมันแนบดีอยู่แล้วเวลาเทปั๊บมันแนบกับพื้นพื้นคุณขะขรุขระแค่ไหนก็ไม่มีผลเพราะว่ามันแนบมันดีกว่าทำซีไอ้ CT เพราะมันเทปูนลงไปปิดหมดเลยร่องนะแต่ทำยังไงให้ขอบมันเนียนสวย
ค่ะ ตกแต่งทีนี้อยู่
อ๋อ
ยาก
ที่ว่าฝีมือ
นานมากไอเนี้ยต้องใช้เวลานานเพื่อเพราะมันแข็งแล้วเราต้องทำปรับแต่งให้สวยทุกนี้พวกนี้ใช้เวลานานทำยากเครื่องมือต้องใช้เยอะ
งานละเอียด
ถูกไหมงานละเอียดเพราะว่ามันเป็นกระดูกอ่ะมันไม่ใช่ ไอ้ซิลิโคนยังเหลาไอ้นี่มันทำไงให้มันเนียนสวยไงมันเลยเป็นงานตกแต่งที่ทำยากหมอเลยก็ไม่ค่อยชอบกันมันทำยากแค่ไหน
ค่ะ
ทำไงให้มันสวยยาก
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าตัววัสดุอ่ะ มันดีไม่มีอะไรเอาออกก็ได้เหมือนกันเอาออกได้ไม่ได้มีผล
อ๋อเอาออกได้เลย
ถอดได้เหมือนกันเวลาทำเราต้องยึดนะยึดให้มันเข้ากระดูก
อืม
ถ้ามันพอดีบางทีแต่ว่าบางทีเราก็ต้องยึดน็อตไว้ตวงให้อย่าให้มันขยับไงแต่มันไม่ค่อยขยับหรอกมันดี
อ๋อใช้น็อต อ๋อ
ไม่อยากได้ก็ถอดได้เหมือนพวกนี้ก็ถอดได้หมด แต่ว่าเราถอดพวกนี้มาจะไม่มีผลกับกระดูกของเราเพราะมันเป็นตัวทดแทนก็ไม่ทำยากแค่นี้ไม่ค่อยมียิ่งแล้วถ้าเกิด
อืม
แต่มันก็ดีในพวกที่เราสารเหลวทั้งหลายออกโอกาสติดเชื้อมันเยอะแต่อันนี้มันโอกาสติดเชื้อน้อยกว่าเยอะ อะไร biocompatible นะมันอยู่ใน ถ้าเกิดไปค้นดูได้ก็ใช้คำว่า methyl methacrylate คือเป็นตัวสารที่อยู่ประกอบอย่างนี้เนี่ยว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างก็จะเขียนทั้งหมดเลยไม่เป็นมะเร็งไม่เป็นไรเอ็กซเรย์ได้
ค่ะ อืม
อยู่กับร่างกายทนการติดเชื้อดีอะไรเงี้ย
อืม
นะดีแต่ว่าเอามาสวยเอามาทำสวยยากแต่ทำไมไม่เอามาทำจมูกมันทำยากไม่ใช่
มันปั้นยาก
ไม่ได้เลย <laughs> มันไม่มี
อืม
แสดงว่าการเซ็ตตัวเร็วมาก
ที่ เร็วมากแป๊บเดียว3 นาทีป๊อปเสร็จแล้ว 5 นาทีแข็งโป๊กแล้วแล้วแต่ว่าเสร็จแล้วเราต้องเอาตรงนี้มาแต่งรูปอีกทีนึงดังนั้นการทำซีเมนต์มันไม่สามารถที่จะเจาะรูเล็กๆทำได้ต้องเปิดทำ
3 นาที
อืม
เราต้องเปิดทำหน้าผากเราต้องมานั่งไล่แต่ละจุดให้เรียบ มันเลยยากงี้ไง
คุณน้องบอกเปิดทาง
ค่ะ
ประมาณนั้นคือไม่ใช่ว่าทำไม
อืม
หนังเรามันบางไงเห็นขอบง่ายอยู่แล้วถ้าทำไม่นั่นเห็นขอบง่าย
อืม
อ๋อ
มากถ้าไม่เนียนจริงนะไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ละเอียดจริงก็
ยาก
ค่ะ
แค่นั้นแหละแต่ว่าดีมันก็ดีแต่มันยาก
โอเค ได้ความรู้เยอะมาก
ประมาณนี้
แต่เมื่อกี้ texture ที่จับไปคือมันเหมือนกระดูก
ยังว่ามันยากตรงนี้แค่นั้นเองแต่ว่า
เข้าใจเลยค่ะ
อืม
เรามันก็ยังดีกว่าอย่างอื่นเยอะเวลาทำ result มันหนึ่งปรับทรงได้อะไรพวกนี้ได้
คือปัญหามันน้อยกว่า
อืม
ใช่ไหมคะหมายถึงว่าแบบ
ปัญหาผลข้างเคียง
เอฟเฟก